กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเจ็ดนะีนักแขพงเวดสิบคู่สิบคนนะพี่น้องเดินสบายดีตอนสิบแปบ่ายนะพี่น้องนะเว้ยเนาะเวลาท่าบรรยากาศมาตอน,นเขาไปดูไปเลยเพื่นอนใหม่เข้าไปแล้วพี่น้องเว้ยเพื่อนใหม่เข้ามาจอบเพื่อนใหม่เลยแล้วมาจอบลายมือลาย,ลาย,ลายวันเลยงินแบะขึ้นมาขี้ใส่ขี้ใส่ระเบียงนี่นะมันเป็นทางแบะทางแพรทางขึ้น,นเลยเนาะเอ้ยเหนื่อยพี่น้องเว้ย เหมือ <c oughs> ม่อยใจเหมื่อยกายเหมื่อยใจมีเรื่องใหไกุ้มใจเนาะมีเรื่องให้กุ้มใจอีหละ่ะปัญหาในบริเกิดขึ้นกับใครเนาะเกิดขึ้นตังตัวจับคล้องนี่แหละพี่น้องเนาะมันเป็นความผิดพลาดพี่น้องความผิดพลาดของเจ้าของ,องนี่แหละมันก็เลยเป็นเรื่องกุ้มใจบอ่สบายใจ <c oughs> ขออภัยพี่น้องขออภัยมือนแถวกับซิมาไมนได้มาเ่าเรื่องในใจดอกกัลซิมาปูกมังม่วงไว้เนาะไม <c oughs> นได้มาเอาเรื่องในใจซิมาปูกมังม่วง,งไว้เอไว้กินนั่นแหละบรรยามมาอยู่เอาละเนะาะจากปีดอกจากชีด้กินกันดีคงมาปลูกไว้ <c oughs> จากชีด้กินมันหรือบอกุู๋หรือจงังไดแต่ได้กคือบอกแน่นอนเอา กัดปุกแล้วมันตายได้เสพน้องกันบ่วใหญ่ก่อยังก,ก็บ,บ่ได้กินแหลยเนาะกัด <c oughs> สิปุกในี่ยใ่ยังวะ ฝนบมดตกฟ้าบมดลงพี่น้องเอ้ยแดดเปียกเปียกยลยต้นไม้ใบหญ้าแห้งเหีเห่ยวไปเลยบอกว่าทางใดบอกว่าทางบ้านโน่นห่างทางบ้านนี่คมนี่คมหรือว่าดองมักเงี้ยวไปแล้วแห้งคือการเบิดเพรานั้นแห้งแหละคือการเบิดเลย ต้นมะเขือกับต้นเหี่ยวตุ้มยุบอเห็นบ่ไหนอย่าตุ้มยุบเดี๋ยวเอาลงกรับปลูกหมวกนี่หน่าเอ้ยกระชับปลูกให้ปลูกหลรอเพื่อนนี่แหละปลูกในคุ้มหนึ่งเนาะเริ่มหกแล้วพี่น้องเอ้ยโก้คันเค็เริ่มขึ้นนะคุณน่ะยินทรายในดินทมหมดเลยเนื้อร้ายของบริเก็บจะได้อยู่ เดี๋ยวสิเอาชุดปลูกไปแท้นี่แหละสิปลูกหน้าเฮือนเลยให้มันเป็นห่มมันตั้งสิได้เย็นเนาะเพราะว่ามันบ่มีต้นไม้เบิ่งเฮาบ่ได้มาหลายมื้อก่วงเฮาจนเหี่ยวเบิดอันนี้กุ้มักเขียบกุ้บเขียบใหญ่เหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดน้ํามันผู้เจ้าบ่อยู่เนาะสิลูงไวมันก็บ่ค่อยยงกกนะกตายเือกก

วันน oh oh. ja. huh? oh. okay. ี้ทีเจ้ะคุณลงคุณลงหวางใดไม่ใช่คุณลงวางฮะคุณลงวางยังกุูยังมะไรจะคุ้มอยู่พี่เนาะเฮ้ยเนาะเฮ้ยยังอะไรจะคุ้มคนแรกแหละคุ้มหนึ่งง่ายมากพี่อีกมาได้เอาสตันตันทางเขา คงกระโดดเลยเขาว่าชิต้อนงามันเยพี่น้องเลยะชิตอนงามันมันมันไมันสูงอะไรบนันเข้ามาอยูุ่อะไรชักงาแบบนี้งาหัวหูหรอกเนาะสิบหล่อมากเลยคับ แต็ตายาดครับเ,เรียกกระโดดวแ่นกันเลยครับเต็น,น,นเพือนบดีไล่ขู่ไล่คนกระทางมาเนาวว่าเฮงว่าได้ชิบะขึ้นเฮือนข้ายัางโมโหดอกพี่น้องเ้ยเนาะ อนาคตนึงศอบบุห็นโธ่พวกเอาไกลแต่เรื่องอนาคตปุ๋ยพวกเราไกลแต่ว่าเรื่องอนาคตปุ๋ยยังจะมาขึ้นปุ๋ยให้น้องให้ตุลหมวงะนะกาเองเนาะมหม่วงซื้อมากินอะไร ชื่อมกินแลักะมะกะตัวมันเสพม่วง,งอันที่เป็นม่วง,งอ่ะนะนม่วงข้าเจ้ามม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องลูกมันคือมะแอปเปิ้ลี่เนาะเราก็กเลยมาปลูกมืงมันงามเห็นลูกมันงามลูมันแปลคอยมีไฟปลูกกันดอกเอาเลยสือมาสือมาโดหนึ่งโดนหนึ่งก็ได้สามลูกสามลูกมาปลูก ប្រសងវៀននៅមរ៉ៃសំណៃມັນណៃມັນលី เรได้ลพี่น้องไอศกรีเขาใส่ผุนใส่ผุนห้องก่อนเนาะจังปุก มาแหละฝนก็เดีบอแล้วดอกพีอรเลยเนาะเห็นหัวยังบบแล้วซ้ำต่อพีอรไปผักเบกเนาะพ้นตกลงมาอย่างแห้งเลยถูกที่เลยเวลามาบ้านนะ่พ้นจิตกตสันโุนมาเห็ุยังคือกันเมื่อมาท่าซีกท่าซีตากฝนเนาะมันจะมาเห็ดหัว ปูม่วงกับฝนตกทำสังเกตบางเพื่อนเราดูพี่น้องเวลาฝนตนนมกมาละสิเป็นจักรสีที่ประมาณนี้น้ำสิท่วมน้ำสิไหลเก่าเพื่อน,นนะอมึงดูคนนะมันสูงข้างหน้าเดีเข้าเห็ดนะข้าเห็ดแล้วมันสูงข้างหน้ามันต่ำเข้าไปข้างในเพื่อนฝนกระทบมาก็เลยเป็นจักซี่ละมึงดูน้ำ เติมที่น้ำผนะูว่ากับบ,อบ่อแล้วงสัตว์ทำไรทำเมือกุ้ยตาเลยนะมู้ว่าทั้งบ้านน้นห้งนะ่ะโต๊ะหรือบอ่อแต่ว่าผ้าสีจแจงนะ้งน่แหละผ้าแจ้งนะ่ะพี่น้องเลยแดดเซยได้นี่นะแดดเซยทั้งนะั้นะ แย่ yeah. สร้างมาเนี่ย yeah. <laughs> ่หัวมันสีหัวตามลบเทิงนเหมือนไปแล้วมันจะหัวไปหัวไปจุดไปจุดไปจุดไปตามลบเลยแต่ผมมาเพื่อนไงครับนี่หัวเป็นจุดเป็นจุดตามลบเลยนี่เลยบหันี่ก็หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่นหัวอยู่เทิร์น ตั้งบ่มีซีมือหมอรวยจังไรกับโบฮู้ลาโบโตกมาหลายหัวรถมาปกๆยังไงอยากเบิดพึ่งแต่ห้องเนี่ยโบได้หัวห้องเนี่ต้องจิ้มหองเนี่ยโได้หัวห้องรองารากบวันก็บ่ได้หัว คู่ว่าท่านนึนะคู่ว่ประตมันติศาสที่อในนี้รดศาสข้ามาทั้งนี้ศาสข้ามมานี้น้องตียกข้าพ้นศาสแล้วขามันล่มนะข้ามันล่มมันกระเด็นข้ามาทั้งนี้คือกันศาสข้ามาบางทีประตูไอ้กระบี่อยู่เรามันติศาสหลอดพื้นน่าจะลดกับพู้ได้เขาตักออกน้ำได้ไหม อดเยี่เินงามเกินงามสำหรับเป็นจกักรีพี่น้องเอ้ยมันหนาสงสารหรือมันหนามันแนวไรพี่น้องหนาสงสารหรือหนาสมลำหนากันแน่นี่สิบว่าออกไปเลยท่าบาทจักเสียงว่าจัางไรลูก หุ้งลงกินน้ำนี่แหละเห็นม่าไปน้องหุ้งลงกินน้ำสายหุ้งเธอนี่เโกงงโกงโกงโกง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 งโกงนี่จุดเล้ยงกันละโอ้ยฝนเบ่เศร้ามันกับ่บแล้วนี่อันนี้มันจะได้เหตุต่อบ่หุอันนี้ ถ้าเป็นแนวนี้ปรากฏก,การธรรมชาติเนาะลุ่มสาไทยเหียบลุล่มสาลาวเอิ้นหุง้งบาจจใมีเห็นบ่อยๆโดยเดยนพาะ โอเคพี่น้องเลยเนาะจบคลิปได้เพียงสำเนียงเลยอำลาพระจ่าเลยพี่น้องเลยขอบุณขอบคุณหลายๆถูกๆคอมเมนต์เนาะถูกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยพี่น้องเด้อที่คอมเมนต์กันเข้ามาฮะล่ะขอบุณขอบคุณสำหรับการติดตามปรับส้มแต่ต้นจบคลิปขอบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเปิ่งมาชมและผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่อะไรเนาะขอบขอบใจหลายๆพี่น้องเลยเข้ากับประจักษ์แน่ชีว่าแล้วละเมื่อย เมื่อยทักปัญหาเรื่องเพื่อนเรื่องซ่านนี่ก็แห้งเลยมาปัญหาส่วนโตอีกเชียมามาเลยเชียด์มามายดพี่น้องเลยเอาไอพอนใหม่ขึ้นมาเอาละวันดี้แห้งบอร์จูกุสุดคนไอเก็บแบบต่จนพี่น้องเลยแป่แล้วสบายดีสบายดี